สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ณช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะชาวสิงห์เป็นชาวธาตุไฟนั่นเองนะคะทุกคนเดือนกรกฎาคมนี้นะคะช่วงเวลานี้จะเกิดสิ่งดีๆใดเกิดขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะช่วงนี้เวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์คะให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายพอนั่นเองนะคะ คุณโฟกัสที่เป้าหมายในร้ายมีดีในดีมีร้ายไม่ต้องยึดติด นะคะคุณเป็นคนยึดติดคุณเป็นคนดื้อคุณเคยอกหักเสียใจนะคะใครพูดอะไรคุณก็ไม่ฟังเพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะเรื่องบางเรื่องเรื่องหัวใจของคุณนั่นเองนะคะให้คุณปล่อยวางได้แล้วไม่เลิกอ่อมเลิกยมแล้วชัยชนะจะมาหาคุณนี่คือคิงถือดาบ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีจิตใจที่อ่อนไหวแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายความสำเร็จกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณเพราะสิ่งยังไงก็คือสิ่งนั่นเองนะคะนี่คือ คุณโฟกัสที่เป้าหมายคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาง่ายๆคุณคือราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่สิงห์ยังไงก็ไม่เคยกลัวสิ่งใดไม่หวั่นต่อสิ่งใดนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนับจากนี้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้แม้คุณจะมีบางสิ่งบางอย่างมาทำให้จิตใจคุณขุ่นมัวมาทำให้จิตใจคุณหม่นหมองคุณก็ไม่เคยกลัวเพราะคุณได้ผ่านเรื่องเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วนับจากนี้บารมีของคุณจะเกิดแต่ถ้าคุณอ่อมคุณโยมอยู่บารมีของคุณก็ไม่เกิดนะคะทุกคนค่ะมาค่ะและตอนนี้เวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณควรจะโฟกัสเรื่องใดอยู่กับตัวเองให้เป็นณช่วงเวลานี้ตอนนี้เวลานี้สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยแสงอาทิตย์ The Sun ความสุขของคุณให้คุณโฟกัสที่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์คุณเตรียมตัวเลยค่ะปล่อยใจปล่อยตัวตัวเองนะคะให้เลิกอ่อมเลิกยมรักตัวเองเอาหัวใจตัวเองมาอยู่กับตัวเองไม่ใช่เอาหัวใจตัวเองไปผูกติดกับคนอื่นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ นะคะ มาค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วเริ่มดีขึ้นนะคะ แสงสว่างเริ่มเจิดจรัสมาส่องที่ทางคุณแล้วสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นั่นเอง นับจากนี้ชีวิตของคุณจะโชติช่วงชัชวาลยิ่งใหญ่เพื่อก้าวไปสู่เดือนเกิดของคุณนั่นเองนะคะ ยิ่งวันที่ 19 และวันที่นะคะ วันที่ 19 กรกฎาคมจะมีดาวพุธและดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนพร้อมกันไปรวมตัวกันกับดาวนะคะ ไปรวมตัวกันกับดาวพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นและรวมตัวกันกับดาวยูเรนัสเป็นดาวแห่งความโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์เพราะสิงห์ก็คือเจ้าป่าสิงห์ยังไงก็ยิ่งใหญ่เสมอต่อค่ะ ทุกคนมันจบแล้วค่ะนะคะ The Tower ระวังอุบัติเหตุในเรื่องการงาน บางคนที่เจ็บช้ำ บางคนที่ยึดติดเรื่องบางเรื่องอยู่นะคะ The Tower ครั้งนี้คุณอาจจะจบมาแล้ว หรือในเรื่องการงานบางคนออกจากงานนะคะ บางคนได้ออกจากงานแล้วคุณสูญเสียตัวตนของคุณ คุณเคยมีหน้ามีตา คุณเคยมียศมีตำแหน่ง บางคนเคยมียศมีตำแหน่ง อาจจะเป็นคุณเคยเห็น คุณได้เห็นสินะคะ บางคนมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วตอนนี้ยศถาบรรดาศักดิ์ของคุณไม่มีอีกแล้วนะคะ คุณต้องอยู่กับตัวเองให้เป็นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่า ดวงชะตาของคุณนำพา บางคนอาจจะเจอวิกฤตครั้งนี้ วิกฤต The Tower คุณอาจจะเจอมาแล้ว เหมือนแม่หมอ แม่หมอเกิดลัคนาราศีสิงห์ The Tower ในเรื่องการงานหมายถึงว่าคุณได้ออกจากงาน คุณออกจากงานเอง บางคนออกจากงานเอง บางคนธุรกิจล้มละลาย ล้มละลายแต่ว่าดวงชะตาเหมือนการ set zero turning point กลับมาอยู่จุดเดิม แต่ turning point ครั้งนี้นะคะ เป็น turning point ที่เป็น turning point ที่ยิ่งใหญ่ การได้เรียนรู้อุปสรรคปัญหา การล้มเหลวในชีวิตทำให้คุณแกร่งขึ้น ทำให้คุณมองเห็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวเอง นี่แหละค่ะ คือชาวสิงห์ คุณไม่ใช่สิงห์ธรรมดา แต่คือคุณคือราชาของสิงห์ ถ้าคุณอยากเป็นพญาสิงห์ คุณจะต้องเอาตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่ในกรงสิงห์ แล้วคุณจะเป็นสิงห์ตัวที่ 6 นั่นเองนะคะ นี่คือความโดดเด่นของคุณ ดวงชะตาความรุ่งโรจน์ของคุณนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นับจากนี้ในปี 68 มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ เรารู้เลยว่าชีวิตนะคะ The Tower คุณได้ผ่านมาแล้ว เพราะตัวเราเองก็ได้ผ่านมาแล้ว บางคนถ้าคุณยังไม่ผ่าน คุณจะได้เรียนรู้จุดวิกฤตในชีวิต แล้วคุณลุกขึ้นมาให้เร็ว ล้มได้แต่ลุกขึ้นมาให้เร็ว แล้ววิกฤตชีวิตจะนำพาให้คุณได้เจอความโชติช่วงความสำเร็จมากกว่าที่คุณเคยเจอ คุณอาจจะรวยแค่หมื่นล้าน แต่พอคุณเจอล้มละลาย คุณจะกลายเป็นเศรษฐีแสนล้านหมื่นพันล้านนะคะ เป็นเศรษฐีมากกว่าเดิมนั่นเอง เพราะสิ่งที่เราเจอเราถึงกล้ายืนยันแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังพลิกผันไปในสู่เส้นทางที่ดี ไม่ว่าคุณจะวางแผนทำอะไรโปรเจกต์อะไรกำลังจะถึงที่สิ้นสุดนะคะ คุณทำโปรเจกต์กับคนอื่น คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ อย่ารอให้ใครมาเสนอโอกาสให้คุณ แต่คุณจงวิ่งหาโอกาส แล้วนี่เมื่อคุณได้วิ่งหาโอกาส โอกาสนั้นก็เข้ามาถึงประตูหน้าบ้านคุณมาเคาะประตูความสำเร็จให้กับคุณ คุณจะได้รับผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์จากหุ้นส่วน จะมีคนเข้ามาขอเป็นหุ้นส่วนกับคุณ เตรียมตัวตัดริบบิ้นความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ 3เหรียญนี้หมายถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ แต่ถ้าคุณไม่อยากมีหุ้นส่วน คุณก็สามารถทำด้วยตัวเองได้ เพราะนะคะ การที่คุณได้เรียนรู้นะคะ The Tower ครั้งนี้คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณได้เรียนรู้ คุณทันเกมในหุ้นส่วนของคุณแล้วนั่นเอง แต่ถ้าคุณจะมีหุ้นส่วน คุณจะได้รับผลประโยชน์มากกว่าหุ้นส่วนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวรับความสุขสิจ๊ะ เตรียมตัวรับความสุขสิจ๊ะ นี่คือนะคะ Knight of Cup อัศวินถือถ้วย อัศวินที่มีความพร้อม คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จะมีคนมายื่นข้อเสนอดีๆให้คุณ เป็นชายรูปงาม เป็นสาวรูปงามนะคะ จะมามอบโอกาส มามอบเรื่องความสุขความรักให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณทำธุรกิจตัวเอง หรือว่าคุณเป็นลูกน้องคนอื่นก็ตามแต่แสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว ดวงชะตาคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามา คุณจะได้รับผลประโยชน์จากคู่ค้าจากหุ้นส่วนของคุณนั่นเองต่อค่ะ 5นะคะ 5เหรียญ ตอนนี้คุณกำลังนะคะ เดินออกจากความขาดแคลน คุณจะขาดแคลนได้ไงคะ เพราะแสงตะวันแห่งวันใหม่ The Tower ได้สอนคุณเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ ตอนนี้วิกฤตชีวิตของคุณ คุณเคยนะคะ เจอ 5เหรียญมาแล้ว นับจากนี้คุณยังจะเจอ 5เหรียญอีกไหมคะนะคะ เพราะมันขึ้น 5เหรียญ แต่เรารู้แล้วว่าคุณได้หลุดพ้นออกจาก 5 เหรียญ เพราะแสงตะวันมาสาดส่องที่ตัวคุณ นับจากนี้ให้คุณเลิกออม เลิกยม แล้วรักเงินให้มาก เมื่อคุณรักเงินมาก เงินก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะชีวิตใหม่นะคะชีวิตความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณจะไม่มีคำว่าขาดแคลนลูกของคุณจะกินอิ่มกินเต็มคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งจะมีคน มาชื่นชอบคุณเหมือนชีวิตคุณกลับมา turning point ที่เราบอกว่า set zero นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะคือความสุขครั้งใหม่ความขาดแคลนจะไม่มีในชีวิตคุณคุณได้เดินมาออกจากความขาดแคลนครอบครัวของคุณจะมีแต่รอยยิ้มนะคะบางคนลูกหนี้นะคะลูกหนี้จะเอาเงินมาให้บางคนจะเกิดรักต่างวัยมีคนมาบอกว่าชอบคุณและคนคนนั้นแม้เขาจะต่างวัยกับคุณแต่เขาก็เป็นคู่ของคุณมาก่อนนั่นเองนะคะบางคนนะคะแต่บางคนลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะแล้วความสุขจะกลับมาหาคุณคุณจะยิ้มแบบที่คุณไม่เคยยิ้มมาก่อนตลอดเดือนกรกฎาคมแล้วก้าวไปสู่เดือนเกิดของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะปล่อยฟูชีวิตคุณเป็นคนฉลาด คุณไม่สามารถให้ใครมาควบคุม control ตัวคุณได้เพราะสิ่งยังไงก็คือสิ่งนะคะมีความแน่วแน่มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเราคนหนึ่งเราพูดเลยนะคะเพราะเราเจอเหตุการณ์นี้ นะคะความเชื่อมั่นในตัวเองความเก่งความฉลาดของคุณนะคะจะทำมันก็เป็นดาบสองคมนะคะมีคนชอบก็มีคนไม่ชอบนั่นเองนะคะต่อจากนี้คุณจะเจออะไรคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้รับการ support ในเรื่องการเงินคุณขาดแคลนอยู่ใช่ไหมคุณไม่ต้องกลัวคุณจะมีโชคมีลาภมีคนเอาเงินมาให้หุ้นส่วนของคุณถ้าคุณไม่มีหุ้นส่วนคุณจะได้เงินจากโปรเจกต์จากงานที่คุณทำแต่เป็นเงินที่มากกว่าที่คุณได้ไม่ใช่เงินเดือนนะคะแต่เป็นเงินบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้มาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆคุณก็ได้โปรเจกต์ใหม่สมมติอยู่ดีๆคุณได้โปรเจกต์ใหม่แล้วโปรเจกต์นั้นจะนำพาให้คุณได้นะคะรับเงินเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่ามากกว่าเงินเดือนของคุณนั่นเองนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานด้วยนะคะการทำบุญสุนทานดีแต่ทำให้ถูกคนนะคะบางคน เขาอาจจะทำตัวตนแต่เขาคุณเห็นขอทานไหมคะขอทานรวยกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นทำบุญให้ถูกกับคนนั่นเองเอาเงินเนี่ยไปทำบุญไปซื้อตัวเองเอาเงินเนี่ยนะคะไปทำบุญซื้อข้าวซื้อของให้พ่อแม่ของคุณกินอิ่มกินเต็มนี่คือเลี้ยงพระในบ้านให้กินอิ่มกินเต็มก่อนแล้วค่อยไปช่วยเหลือไป support คนอื่นจำไว้นะคะอะไรก็ตามให้พี่น้องคุณให้ญาติคุณให้พ่อแม่คุณกินอิ่มกินเต็มก่อนคุณค่อยไปบริจาคให้คนอื่นนั่นเองค่ะการที่ทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขกินอิ่มกินเต็มไม่อ่อมไม่ยมชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูเลี้ยงพระในบ้านให้มีความสุขก่อนจะไปเลี้ยงพระที่อื่นนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณได้หลุดพ้นออกจากวิกฤตในชีวิตแล้วค่ะนะคะนับจากนี้จะมีแต่ความ66เลข6ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดนะคะลัคนาราศีสิงห์เลข1กับเลข6มาแรงเลข1กับเลข6มาแรงเราพูดได้แค่นี้นะคะอะไรที่ต่อท้ายสำหรับคุณนะเลข1และเลข6เอาไปต่อท้ายตรงไหนก็ได้นะคะเราพูดแค่นี้หรือเราบอกเคล็ดลับก็ได้อ่ะคุณจะไปซื้อเป็นรางวัลอะไรก็ได้นะคะเลข1เลข6บอกตรงๆแบบนี้แหละค่ะเพราะเรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างบอกให้เราพูดเลข1กับเลข6นะคะเพราะมันจะช่วยเหลือคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เราไม่ใช่แม่หมอใบ้หวยนะคะทุกคนหรือว่าใบ้เลขนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างบอกให้เราพูดแต่เราไม่มี sixth sense นะแล้วคุณจะได้ไปเฉลิมฉลองคุณจะมีโอกาสใหม่ๆชีวิตของคุณจะมีความสุขเตรียมตัวเฉลิมฉลองชีวิตใหม่โอกาสใหม่ในเดือนกรกฎาคมนี้ บางคนเฉลิมฉลองครั้งนี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณจะมีเงินเงินเข้ามาเงินนี้เป็นเงินจากบุญกุศลของคุณยังไงก็ติดไว้สัก1 20 บาท30 บาทก็ได้นั่นเองนะคะ16เราพูดแค่นี้นะคะเราช่วยเหลือได้แค่นี้นั่นเองนะคะทุกคนไม่มีลัคนาราศีไหนที่เรามาพูดแบบนี้นะคะแต่อันนี้เราไม่ได้มี sixth sense แต่ความรู้สึกบอกว่าให้เราบอกกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นั่นเองหรือคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้มีเงินนะคะคุณจะได้มีเงินช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้พระในบ้านกินอิ่มกินเต็มแล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองโอกาสใหม่ๆต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหมคะนะคะเราอยู่ดีๆทำไมเราต้องมาบอกเลขมาอะไรของคุณเราบอกว่าคุณอาจจะซื้อก็ได้หรือเอาไว้ติด ท้ายลายของคุณก็ได้เลข16ช่วงเดือนกรกฎาคมเลข16จะนำโชคให้กับคุณที่เกิดนะคะลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์แล้วนี่คือราชาโชคธุรกิจการงานของคุณคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนที่นะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือลูกน้องนะคะนับจากนี้ชีวิตของคุณธุรกิจของคุณจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเป็นเศรษฐีเลยค่ะเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ความเจริญความมั่นคงในธุรกิจการงานของคุณนะคะคุณจะสำเร็จณเดือนกรกฎาคมและสิงหาจะก้าวไปสู่แห่งความมั่งคั่งในเดือนสิงหาวิกฤตในชีวิตของคุณได้จบลงแล้วต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสิงห์สิงห์ยังไงก็คือสิงห์แล้วคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนในเดือนของคุณ และดวงชะตาของคุณจะยิ่งใหญ่คุณจะถูกปลดล็อกได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนสิงหาคมนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ออกมายืนยันนะคะสิงห์ ออกมา2ตัวเลยค่ะนะคะคุณเป็นคนเข้มแข็งคุณเป็นคนสตรองคุณสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่หวั่นเกรงคุณไม่หวั่นไหวจากอะไรทั้งนั้นเพราะนี่คือดวงชะตาของคุณคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์และราศีสิงห์คุณรอโอกาสนี้มาเนิ่นนานนับจากนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้วดวงตะวันดวงใหม่เฉิดฉายมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาคุณต่อค่ะ ทุกคนบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณบางคนนะขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตบางคนก็ได้เร็วบางคนก็ได้ช้านั่นเองนะคะเพราะว่ามันขึ้นสี่ถ้วย นะคะให้คุณเข้าใจตัวเองนะคะบางคนวาสนาแค่เวลาตกฟากดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันแล้วนั่นเองนะคะต่างกันแค่วินาทีดวงชะตายังไม่เหมือนกันเลยแม้จะเกิดวันเดียวกันก็ตามนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รักนะคะคุณจะได้เจอคู่รักคู่โซเมทที่เป็นคู่ต่างวัยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวของคุณจะกลับมีความสุขอีกครั้งมันถึงเวลาที่คุณจะนำพาความสุขเข้าสู่ครอบครัวคุณพ่อแม่ของคุณพี่น้องของคุณจะรักและเอ็นดูคุณมากนะคะคุณคือคนที่ช่วยเหลือครอบครัวของคุณคุณคือเสาหลักเราบอกเลยว่าคุณคือเสาหลักของครอบครัวคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะเพราะคุณเกิดมาเป็นราชสีห์นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณนะคะ The Judgment คุณได้รับคำอธิษฐานร้องขอไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดตอนนี้เวลานี้นะคะ Judgment Judgment คือคำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองคุณอยากพ้นออกจากความขาดแคลนให้ปลดหนี้ปลดสิน ให้ปลดหนี้ปลดสินคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองคุณได้ปลดหนี้ปลดสินแน่นอนค่ะแล้วคุณยังมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บคุณกลับมาเป็นมหาเศรษฐีอีกครั้งถ้าตอนนี้ครั้งที่ผ่านมาคุณเคยเป็นเศรษฐีคุณเคยสวยคุณเคยหล่อแล้วคุณเคยเจอวิกฤตในชีวิตคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนะคะนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแล้วค่ะต่อค่ะ โอ้ my god สาธุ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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามอบให้คุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสาธุสาธุ แม่หมอเกิดราศีลัคนาราศีสิงห์แล้วพี่สาวแม่หมอก็เกิดราศีสิงห์ด้วยนั่นเองนะคะนี่คือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปเฝ้าวอนขอต่างๆท่านกำลังมามอบให้คุณในเดือนกรกฎาคมนะคะคำอธิษฐานขอพรเป็นจริงค่ะนะคะคุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้คุณมีความสุขให้ครอบครัวของคุณได้หลุดพ้นออกจากความทุกข์ออกจากความขาดแคลนณตอนนี้เวลานี้มีแต่ไพ่เทพมาบอกคุณนี่คือไพ่เทพไพ่เทพนี่คือเทวดานี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่คุณเคารพและศรัทธาไม่ว่าคุณจะเกิดศาสนาอะไรก็ตามนั่นเองต่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างตรงนี้คืออะไรคะเจ็ดดาบอะไรที่มันทำหลบๆซ่อนๆอยู่นะคะ ก็ดีค่ะเหมือนแม่หมอทำหลบๆซ่อนๆทำเป็นเบื้องงานเบื้องหลังนะคะเป็นยูทูบเบอร์แบบเนี้ยค่ะแต่ถ้าคุณทำธุรกิจสีเทา ก็ถอยออกมาค่ะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าท่านจะมามอบอะไรให้คุณลับๆนะคะอันนี้หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานของคุณ จะเป็นจริงนะคะท่านจะมามอบทางลัดเส้นทางลัดให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สาธุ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  ทุกคนนะคะท่านจะมามอบอะไรให้คุณคะ The Emperor นะคะ The Emperor ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะได้เจอผู้ชายเข้ามา support เป็นผู้ชายที่มั่นคงร่ำรวยหรือว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปตามติดต่อค้าขายธุรกิจกับชาวต่างประเทศเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วบางคนจะได้เงิน support จากผู้ชายที่มีอายุมากกว่าอายุ50ปีขึ้นไปจะมามอบเส้นทางลัดให้คุณผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นเทพเทวดานะคะที่ลงมาเทวดาบนดินเทวดาเดินดินมามอบให้คุณผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายนี้ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย นะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะธุรกิจของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะแล้วถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณเป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยไม่ได้นานหรอกค่ะเพราะตอนนี้คุณจะก้าวหน้ากลายมาเป็นเจ้านายของตัวเองเพราะมันขึ้น The Fool นั่นเองแต่บางคนอาจจะเป็นแบบบอสเป็น CEO ของบริษัทนั้นบริษัทนี้เป็นผู้จัดการก็ได้นั่นเองแต่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนอาจจะได้เดินทางไกลๆคุณจะเห็นเส้นทางลัดในชีวิตคุณตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานของคุณให้คุณได้ทำงานลับๆอย่าได้บอกใครความลับนี้เป็นความลับที่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายที่เกื้อหนุนคุณอยู่ มาส่งเส้นชัยให้คุณได้รับก่อนคนอื่นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 มันสมควรแล้วที่คุณจะได้รับการงานของคุณจะได้รับชัยชนะ การงานของคุณจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณจะได้เข้าสังคมในหน้าที่การงาน คุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นราชการนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นชาวนาหรืออะไรธรรมดา คุณจะมีความโดดเด่นนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณเสมอ โอกาสนั้น มีคนมานับหน้าถือตาของคุณ สมมุติว่าคนอยู่ในหมู่บ้านเป็นชาวนาธรรมดานะคะ แต่คุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่นกว่าใครเขา แม้ว่าคุณไม่ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน แม้ว่าคุณไม่ได้รับตำแหน่งอะไรเลย แต่อยู่ดีๆ คุณจะมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ชีวิตใหม่หรือว่าลูกของคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ นั่นเองอาจจะไม่ใช่คุณนะคะ นี่คือโอกาสใหม่การเดินทางใหม่ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามอบโอกาสให้คุณแล้ว ความอ่อมความยมไม่มีในชีวิตคุณ คุณจะไม่มีสถานะขาดแคลนอีกต่อไป เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานความสุขเงินทองนะคะ ความสำเร็จให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเกิดขึ้นภายในเดือนกรกฎาคมต่อไปถึงเดือนสิงหาด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ ความรุ่งโรจน์เกิดขึ้นกับคุณแล้ว วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ